มาแล้วมาแล้ว วันนี้นะครับ วันดีๆ ทำบุญครับมาทำบุญ อันนี้มากับคุณแม่ครับ แล้วสด นี่พี่น้องครับ มาทำบุญด้วยกันนะครับ วันนี้ลูกชายมาด้วย อินดี้นีโน่ไปแม่ครับย่าเขาไปละ เข้าไปเข้าไปถอดรองเท้า ได้ไปละ
ขอน้อมถวายเครื่องสังฆทาน จตุปัจจัย ปัจจัยจีวร อาชีพสถาน ยารักษาโรค กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระสงฆ์ เพื่อให้เป็นประโยชน์และความสุขความเจริญแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีมารดาบิดา
เอารองเท้า
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัม มาสัมพุทธัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยกสังฆทานขึ้น กล่าวคำถวาย อิมานิ มะยัง ภันเต สังฆทานานิ จตุปัจจยานิ ติจีวรานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งสังฆทานจตุปัจจัย ผ้าไตรจีวร กับทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้แก่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ เพื่อให้เป็นประโยชน์ และความสุข ความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีมารดาบิดา ปู่ย่าตายาย เป็นต้นด้วย สิ้นกาลนานเทอญ นำถวาย
เปตานะปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุสังกัปปาจันโท ปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุ มาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตาโรธัมมา วัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง สิริอายุจะวัณโณจะโภคา วุฒิจะยะสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสุขีภะวันตุเต
เจ้า เดี๋ยวแป๊บนึง เราขึ้นไปพร้อมกันที่เดียว
ถ้าว่าขึ้นไปอีกว่าเป็นหยังแยกไปให้ก็ได้
ขึ้นไปอยู่ครับขึ้นไปพี่น้องไหม
ว่าตะกอนยังปล่อยมาถือน้ำถือนกน้ำ
เท่าไรก่อน
อันนั้น300อันนี้200
เป็นเท่าไหร่
500
คุณแม่ด้วย
คุณแม่ถือนกด้วย
มา ย่าพามาย่ามายืนน้ำยาน
มีคำมาอยู่ในนี้
มา บ่ยายีว่าเอง
ย่าว่าเองลูกก็ว่าเอง
เนี่ยมายืนตรงนี้ไหม
เองเนี่ย
ไม่เป็นไร
การแจ้งนี่ไหม
อันนี้เป็นการเรายืนนี่ไหม ฮะ
พูดนะคันเย็นๆก็ใต้ต้นตาลพุ่นน่ะ
ไม่อยู่ตรงนี้ก็แจ้งแล้ว
อธิษฐานเลย
อธิษฐานดีกว่า มาต่อจากผม ต่อ เจ้า ชีวิตเป็น2521ข้าพเจ้า น้อง ปล่อยนกจำนวนทั้งหมดเก้าตัว ปล่อยเพื่อไป ที่พึ่งของตนเพื่ออุทิศส่วนบุญให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายตัวที่ เป็นที่พึ่ง อยากรับทราบในกุศลศรัทธาของข้าพเจ้าจะคุ้มครองให้สัตว์ปลอดภัยจนสิ้น โรคภัยด้วยอำนาจกุศลอันนี้จะสะเดาะเคราะห์เคราะห์ร้ายข้าพเจ้าให้กลายเป็นดี มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขประสบความสำเร็จ สมหวังทุกสิ่งที่ปรารถนา มีความเจริญก้าวหน้าตั้งแต่ เป็นต้นไปเถิด สารภาพสารภาพ สารภาพ
ขอบคุณค่ะยายก็จะได้กลับบ้าน
ไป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 
ขอบคุณค่ะโชคดีค่ะ
ไป
ยายก็จะได้กลับบ้าน
ไปไปไปออกไปลูกไป
เย้ เขาไปแล้วสู่อิสรภาพ
ขอบคุณค่ะ
เจ้าค่ะ เจ้าก็ถือว่าเบิดเลย
ค่ะ
ไปลูกไปหนูไปหนูไป
น้องเคยไปข้างบนไหม
มามามา
ย่าไปบ่
ไปไปไปข้างบนก่อน
สองชั้นเก้า
เก้าสั่น
ชั้นแรกนะครับ โอ้
เก้าชั้นนะจ๊ะ
แจ็คชั้นเก้าชั้นไป
แม่มึงแม่ไปสินอนได้บ่นั่น
วันเมื่อวาน
สิบ่ปวดขาซ้ำข่อยไปอันขึ้นรถให้อันนุ่มจูหัน
เมื่อวานผมเป็น10 13
ได้คือเก่านั่นล่ะได้คือเก่านั่นล่ะ
บุญพลาเนาะ บุญบารมี
โอ้
ค่ะ อันนี้ชั้นที่สองค่ะเหลืออีก8ชั้นค่ะ
สั้น
เมื่อวาน
มี
ขึ้นลงมาแล้วเดี๋ยวเมื่อวาน
เออเจ็ดสั้นเอาพักเบรกก่อนพักเบรกก่อน นะครับพักเบรก
ครั้งแรกนี่ขึ้นมากับเนี่ย
สาธุนี่
ครั้งแรกก็ได้ขึ้น ปกติมาไม่เคยทันได้เกลือปิดก่อน
มาเด้อมาเด้อมาเด้อเสียละมาโอ้ย มามันก็อันวัยรุ่นแท้
ถือว่าเป็นการออกกำลังกาย
เออ มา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 คุณแม่คุณแม่โอ้ยสันที่สาม นี่ครับ
ซ้ำออกกำลังขาตัวนี้เนาะ
ออกกำลังกาย
แม่มึง สั่นที่สามเฟียเลี้ยวเฟียเลี้ยว
โอเคครับ โอ้
ได้ละ
เดี๋ยวเลยโอ้แสดงว่าเพิ่นเคยมาคุณแม่ มามา สาธุสาธุ โอ้ อันนี้สิแม่นสันที่สี่นั่น
ที่สี่
ครับ ใกล้แล้วล่ะครึ่งนึงแล้ว
เอาไป ชั้นที่สี่พัน
มา ตอนลงไม่ต้องลงยากตรุดเอา
บัดลงคือบ่มีลิฟต์บัดติ เออ โอ้ สี่สี่สี่
ดีแล้ว
สี่ห้า
โอ้
อุ้ย
โอ้ สุดยอดเลย เอาต้องหมุนไปอีกที
พี่เด้บันไดอยู่พี่เด้
พี่
โอ้ พี่
แม่งง
แม่นอยู่แต่
โอ้มามา
สี่แล้ว
มา
เหลืออีกสาม
เอ้ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วสาธุสาธุ
เอ้ยลูกหลาน
เด้ปูใหญ่
ขอบารมี
ปูใหญ่เฮา
นี่แหละ
องค์ข้างล่างหั่น
แม่น
เด้องค์ล่างเพิ่นบ่
สาธุ มา ชั้นที่สี่
มองนี่คือเป็นปอดปอดโป่งโป่ง้
โอ
เอามาตั้งเขา
ให้บุญฮอดจอดถึงเด้อ
สาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
ถือว่ามา
อันนี้หาเงิน
พาแม่มา
แม่ค่ะ
ขอบารมีด้วยขอบารมีจากคุณแม่ ขอบารมีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอจากปู่
เขาจากปู่ ชั้นที่ นะครับ โอ้ มื้อวานก็ปีนมื้อนี้ก็ปีน
โอ้ ปวดขา
โอ้
คือให้คอยปีนดูแถเหอ
สาธุ
ปีนผู้
มาไกลละไกลละ
ป๊า ด
ห้าแล้วห้าแล
มันนี่สั้น้หกติบาทนี่
ว สันที่หกมาเลยครับ มาอีกสาม
ธรรมดา
มาครับมา
ปวดขา
โอ้ โอ้ย สุดกับอันมองทำบุญกับเขากันให้ไป
โอ้โห
นะครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้ว
เก็ตแล้วเก็ตแล้ว โอ้เดี๋ยวจะเฝ้าพักเบรกพักเบรก
ครับ นี
เอาขาไปหั่นเล่ยติ
<laughs>
ค่ะบัดนี้เฮ็ดบัดรุ่นเฮ็ดลิฟต์ได้เด้อจ้า
เดี๋ยวให้ เพิ่นวันเพิ่นสิรอให้คุณแม่สุภาพนี่มาสั่ง
บ่แม่น บัดรุ่นเฮ็ดลิฟต์
นะ
เฮ็ดลิฟต์บัดลงแหม่
นี่ ว่าเพิ่นสิท่าอันคุณแม่สุภาพมาสั่ง
ถ้าแม่ช่วยมาสร้างบ่หือ สา
สาธุเป็นบารมีซอย
ธุ ขอให้ผู้ขามีบารมีหลายเด้อ
ได้มาสั่งซอยเพิ่นเนาะ
สิมาสร้างลิฟต์ให้ดอก
โอ้ยสาธุ
เว้ย
ห่วยกันถึก60 ล้านนี่ เอาเลยแล้วคุณแม่สุภาพ
60 ล้านมาสร้างลิฟต์ให้เลยจ้ะ
มาสั่งรีบให้เพิ่นเลย
เออ
60 ล้านนี่ มาสั่งรีบให้เพิ่นเลย บ่พอ20 ล้านหรอกมั้งรีบตัวนึง
โอ้ยโอ้ย ปวดแล้วปวดแล้วปวดแล้ว
โอ้ปวด
แม่ม โอ้ย
บรรยากาศดีนะ
บรรยากาศสุดยอดเลย
ยอดเลย
มานี่ มองสุดท้ายมา
นี่เจ็ดแล้วนี่ไงมองพักขา
นี่บอก
นานพักบ่
พักจักหน่อย
ครับ
พักจักหน่อย
พักจักหน่อยเอา สาธ
โอ้ เย็นพี่น้อุงเย็นแฮง
โอเคแล้วบ่ไปเลยบ่ โอ้ มาครับ
ไปจนถึงที่สุด
มามาตามมา
ชั้น7แล้ว
ครับ
มาสั้นเขาปัดจริงดิ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าสั้นหยังนี่สั้นดาวดึงส์บ่
แม่น
เป็นหยัง
ครับมา
สั้นดาวดึงส์นี่คือสั้นจริงดิงเขาเป็นหยังเอารถบัสพี่น้อง
สั้นจริง
สั้นดาวดึง
ครับ
โพดแล้วโพดแล้วโพดแล้ว
นี่ไงแม่
แปด
แปดแล้วแปดแล้วแปดแล้ว
ไปให้ถึงที่สุดเลย
เก้ากับซีเมนต์ต่อแปดเนาะ
ไปให้ถึงที่สุดเลย
สุดยอด
จาดปาดตุ่มเลยพี่น้องนะ
โอ้
สู้สู้สู้
คุ้มค่าเลยวันเกิดผู้ใหญ่บ้านปีนี้ เออ
ถ้าสู้ต้องสู้ตัว
เพราะทุกปี5 โมง6 โมงมาก่อนเพราะว่าขึ้นซ้ำ
มาปีนี้คุณแม่พามา
แม่ถ้าสู้ก็ต้องสู้
เออสุดยอดเลย โอ้ สาธุนี่ไง ชั้นที่9คุณแม่นี่พระบรมสารีริกธาตุสาธุนี่ไง
ขอให้ลูกให้เต้าข้าพเจ้าทั้งสุภาพและมุสาความช่าง ผู้ใหญ่นำโมสา
สาธุ
ที่ดี วิบุญงามแล้วก็ที่ใส่ตัว
สาธุสาธุ
พร้อมบริวาร มาถึงจุดหมายปลายทางแล้วเด้อ
สาธุ
ขอบารมีให้ลูกให้หลานประสบความสำเร็จ
สาธุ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 
โชคดีร่ำรวย
สาธุ
ให้ประสบความสำเร็จทุกสิ่งอย่างในหน้าที่การงาน สมบัติเงินทอง
ข้าม
ไหลมาเท
หยอดเหรียญ
เฮ็ดได้ทำได้ไปต่อไป
เอาเข้มแบงค์
เฮงเฮงรวยรวยปังปัง
ลง
สาธุ
โอ้โห
สุดยอด
ไม่ธรรมดา เอาคลิปไปเอาคลิป
สาธุสาธุบุญบารมีเย็นดีสุดยอดชั้น9พระเจดีย์พระอารามหลวง วัด
ท้ายชัดสุดๆสุดยอด
อันนี้คือเรียกเจดีย์อะไรเนี่ย ตัวอารามเป็นเกิดนี่อย่าง
หมายถึงว่า
พระเจดีย์
ตัวนี้ ที่เขาขึ้นมา
ธาตุหนองแว
พระธาตุ
พระธาตุ
ใช่พระธาตุ
วัดอารามหลวง
วัดอารามหลวงพระธาตุหนองแวง
ปีที่แล้วพากันมาบ่ทันครับเขาปิดก่อนปีนี้ได้เลยถึงสาธุสาธุ
สาธุ
ผู้ใดมากกับมานี่ล่ะ
ปีที่แล้วมา5 โมง6 โมงเขาปิดก่อน บ้านวิวเนี่ยสวยงามมาก
พี่น้องครับถือว่า มื้อนี้มาเอาบุญนำกันเด้อถือว่ามาสร้างบุญสร้างกุศลด้วยกัน